ทานปลาอร่อยต้องที่ครัวจันทาหนองคายนะคะนี่ปลากระพงทอดน้ำปลาปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมงามขนาดเลยงามขนาดนล่เดียวได้เดีวปลาเนื้ออ่อนค่ะ ปลาทอดได้สวยงามจริงๆเลยค่ะปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมครัวจันผาหนองคายค่ะ